สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในเรื่องของกรณีที่เพื่อนบ้านเนี่ยมีการจุดไฟก่อไฟเพื่อที่จะไล่แมลงให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วปรากฏว่าเกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญให้กับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ถามว่าเป็นหน้าที่ของเทศบาลหรือไม่ที่จะต้องดำเนินการระงับเหตุนะครับซึ่งคำพิพากษาตรงนี้นะครับก็เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อสองแปดศูนย์ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเป็นการเผาไล่แมลงตามวิถีชาวบ้านนะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้นะครับแล้วก็ได้รับ ควันไฟที่ ก่อไล่แมลงเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับความเดือดร้อน ประเด็นก็คือการที่นายกเทศมนตรี ไม่ปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ไขเหตุรำคาญจากการเผาไฟไล่แมลงของชาวบ้านให้หมดสิ้นไป ถือว่า นายกเทศมนตรีเนี่ยกระทำละเมิดต่อผู้อยู่อาศัยข้างเคียง แล้วก็เทศบาลต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยหรือไม่ แล้วก็กรณีที่ไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาตรงนี้ถือว่าเป็นการกระทำละเลยต่อหน้าที่ของเทศบาลหรือไม่นะครับ ประเด็นคำวินิจฉัยของศาลก็คือว่าการเผาไฟไล่แมลงให้กับสัตว์เลี้ยง ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าเป็นวิถีของชาวบ้าน แต่ถ้าหากควันไฟนั้นได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของผู้อาศัยข้างเคียง จนเกิดอาการเจ็บป่วยที่แพทย์ลงความเห็นว่ามีส่วนมาจากควันไฟด้วยนะครับก็ย่อมถือว่าเป็นเหตุรำคาญ ซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือนายกเทศมนตรีมีหน้าที่ระงับเหตุต้องดำเนินการเพื่อให้เหตุรำคาญที่เกิดขึ้นหมดสิ้นไป โดยจะต้องออกคำสั่งเป็นหนังสือ ให้เจ้าของสถานที่นั้นระงับเหตุดังกล่าวในเวลาอันสมควรนะครับ และถ้าหากว่าผู้ที่ก่อเหตุรำคาญเนี่ยยังฝ่าฝืน ก็จะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการ ต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้กรณีของการชดใช้ ค่าเสียหายเนี่ยนะครับตรงนี้ศาลวินิจฉัยว่าเมื่อได้ดำเนินการแล้ว ตรงนี้นะครับ ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยถือเป็นค่า ค่าเสียหายนะครับในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนแต่ถ้าผู้ฟ้องคดี ก็คือผู้ที่ประสบเหตุรำคาญตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ มิได้มีการเรียกร้องค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายต่างๆกรณีตรงนี้ก็ไม่สามารถจะยื่นขอเพิ่มเติมในชั้นศาลได้นะครับเพราะว่า เขา เขาได้แจ้ง ต่อศาลเฉพาะในเรื่องของเหตุรำคาญแต่ไม่ได้เรียกร้องในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าสินไหมทดแทนตรงนี้ศาลก็ไม่ได้วินิจฉัยกรณีนี้เอาไว้นะครับแต่ว่า กรณีที่ สุมไฟจุดไฟไล่แมลงและก่อเหตุรำคาญให้กับเพื่อนบ้านเนี่ย ไปแจ้งเทศบาลหรืออบต.ก็ตามก็ต้องดำเนินการระงับเหตุโดยออกคำสั่งเป็นหนังสือให้ระงับเหตุดังกล่าวนะครับถ้าไม่ดำเนินการก็ถือว่าละเลยต่อหน้าที่แต่ถ้าดำเนินการไปแล้วผู้ที่ก่อเหตุรำคาญ ไม่ปฏิบัติตามไม่ระงับนะครับก็ต้องแจ้งความ ร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ